ดวงดาวในช่วงครึ่งแรกพฤศจิกายนนะคะมีดาวศุกร์โคจรย้ายเป็นมหาจักรนะคะสำหรับชาวสิงห์ดาวศุกร์ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องงานการนะคะเมื่อมีมาตรฐานลดผลไม่ธรรมดานะในแง่มุมบวกในภาพรวมดวงดาวจะมีเรื่องใดบ้างไปอัปเดตสรุปสั้นๆนะคะท่านใดลัคนาราศีสิงห์รับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15 สิงหาถึง14 กันยาก็รับฟังได้ ท่านใดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ได้หยิบจับรับเงินก้อนมีโชคกันทุกท่านนะคะกับชาวสิงห์นะคะช่วงนี้ถือว่าดาวเรื่องเงินทองนะคะดาวพุธยังคงโคจร ดีอยู่นะจนถึงประมาณกลางเดือนนะถือว่าดาวพุธอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะช่วงนี้เงินทองของชาวสิงห์นะคะจะเกี่ยวข้องนะกับเรื่อง สินทรัพย์นะคะบางท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านช่องรถรายานพาหนะนะหรือเรื่องของใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะคะหรือมีโชคทางการเงินมาเกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุก็คือเรื่องเครือญาติคนในครอบครัวได้สำหรับดาวพุธนะคะเป็นดาวรับผลด้วยนะเมื่อไปอยู่ในภพเรือนนี้มีดาวพระเกตไปร่วมด้วยนะคะก็มักจะมีโชคนะบางท่านก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคจากการพูดการสื่อสารการติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินทรัพย์ก็ได้บางท่านจึงมีเหตุช่วงนี้นะคะถ้าเป็นเชิงเรื่องบ้านรถที่ดินบางทีก็จะมีภารกิจเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาให้ทำเยอะหน่อยนะคะมีโชคบางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องของการงานเนื่องจากเขาอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนกรรมะนะคะช่วงนี้ก็จึงมีโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง งานโปรเจกต์ใหม่ๆมีโชคทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะคะหรือว่าสามารถปิดจบภารกิจการงานบางอย่างได้รวมไปถึงช่วงนี้ก็จะมีโชคหรือภารกิจคลุกคลีอยู่กับคนต่างวัยนะไม่ว่าจะเป็น คนรุ่นน้องรุ่นเด็กนะคะหรือบางท่านก็จะเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารค่อนข้างมากนะซึ่งบางท่านก็คือเป็นความรู้สึกดีๆก็ได้หรือบางท่านก็คือจะมีผู้ช่วยนะหรือคน มาแบ่งเบาภาระนะจากเรื่องคนต่างวัยคนอายุน้อยในเชิงการงานได้ช่วงนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายสิ่งทำให้ชาวสิงห์ต้องปรับตัวเยอะด้วยนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสโคจร ผันผวนอยู่ในภพกรรมะก็คือเรื่องการงานบางทีมันพลิกไปพลิกมาแก้ไขเยอะนะคะหรือว่ามีปัญหาที่จะต้องจุกจิกกวนใจนะโดยมักจะทำงานไม่สำเร็จในครั้งเดียวก็จะต้องอดทนมากขึ้นนะงานแก้ไขงานที่ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะคะ สำหรับข้อดีนะในช่วงนี้ก็คือดาวพุธยังคงเล็งภพเรือนการงานนะคะดังนั้นเงินทองลาภผลยังคงหาได้จากเรื่องงานนะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะคะถึงแม้มันอาจจะมีอุปสรรคเหนื่อยอยู่บ้างนะแต่ว่า ดาวการเงินยังโคจรดีนะถือว่าเงินทองยังคงได้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวพระเกตนะคะอยู่ในภพเรือนพันธุจึงส่งผลให้บางทีมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง งานบุญก็ได้นะคะงานทางศาสนานะหรือช่วงนี้จะไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติบ้านช่องนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลี้ยงพระต่างๆนะคะงานประเภทสถานที่โบราณเก่าแก่นะหรือช่วงนี้ชีวิตก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องวัดวาอารามศาสนาหรืออยู่ศาสนาอื่นๆนะก็จะเป็นเชิงงานบุญงานกุศลต่างๆได้ บางท่านจะได้ข้าวของศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าของหายากเข้าสู่บ้านช่องบ้านเรือน บางท่านมีงานมงคลเกี่ยวข้องกับบ้านช่องเครือญาติได้สำหรับในข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวการงานนะคะ โคจรย้ายภพเรือนวันที่ 9 พฤศจิกายนไป โดยเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะ ณ จุดนี้ดาวศุกร์จะมีกำลังโลดโผนไม่ธรรมดานะเป็นมหาจักรนะช่วงนี้จึงมีลักษณะเรื่องของ การงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ใหม่ๆ ความเป็นมหาจักรก็คือยากเหนื่อยนะหรือว่าเป็นเรื่องของอะไรที่ใช้ความสามารถมากขึ้นนะคะ มีลักษณะการงานแบบก้าวกระโดดได้ เช่นงานไม่เคยทำงานใหญ่งานที่มีความสลับซับซ้อนเยอะ นอกจากนี้ดาวศุกร์ยังเป็นดาวสหัชชะนะคะ ก็คือเรื่องเพื่อเรื่องสังคมแวดวงนะ ดังนั้นก็หมายถึงเรื่องของการเข้าสังคมเกี่ยวข้องงานกลุ่มทีมนะคะ หรือไปเกี่ยวข้องกับคนอื่น พบคนมากหน้าหลายตานะ เรียกว่าเป็นช่วงที่เรื่องสังคมก็โดดเด่นเช่นกันกับในความหมายหนึ่งก็คือเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวาร ความเป็นมหาจักรก็คือ ลดผลนะก็คือภารกิจเยอะนะคะ บางท่านเป็นช่วงที่ลูกหลานเปิดเทอมพอดี ช่วงนี้จะมีภารกิจมากรายจ่ายเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารรวมไปถึงนะคะ มันเป็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงลูกหลานได้ด้วยนะ เช่นบางท่านลูกหลานเปลี่ยนงานนะคะ หรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ส่งผลให้ปรับตัวค่อนข้างมากนะ หรือว่าภารกิจชีวิตประจำวันไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารเยอะนะคะสำหรับดาวศุกร์นะมีความโลดโผนนะก็หมายถึงหลายสิ่งช่วงนี้ชาวสิงห์จะต้อง ลงไปหยิบจับทำด้วยตัวเองนะคะ บางอย่างที่ ใช้คนอื่นไปทำนะหรือเป็นผู้วางแผนผู้สั่งการนะอาจจะไม่สำเร็จก็คือต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ ลงไปแก้ไขปัญหาเสียเหงื่อเสียเวลานะคะ หรือว่าลงมือ action ต่างๆนะเรื่องราวที่เป็นเชิงการจัดการก็จะผ่านพ้นได้ เป็นเชิงความทุ่มเทนะกว่าจะได้สิ่งใดมาความสำเร็จแบบก้าวกระโดดนะหรือคุณกำลังจะได้หยิบจับรับงานใหญ่ ก็ต้องผ่านมาซึ่งเรื่องของความเหนื่อยนะคะ ซึ่งช่วงนี้ดาวศุกร์มีมาตรฐานโลดโผนเมื่อคุณเหนื่อยมาก คุณอาจจะสำเร็จมากหรือว่ามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเรื่องความสำเร็จในช่วงนี้ได้เหมือนกัน สำหรับข้อที่3นะคะดาวประจำตัวนะในช่วง ครึ่งแรกนะคะยังคงอยู่ในภพเรือนสหัชชะมีกำลังเป็นนิจนะชาวสิงห์จะ รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับเรื่องทางสังคมนะในส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องคนเยอะงานการต่างๆก็มีนะแต่ว่ามักมีปัญหาเรื่องคนรอบตัวนะเช่นมักทำงานกับคนที่เป็นศัตรูนะคะหรือว่าเจอคนไม่ค่อยโอเคนะในเชิงรอบตัวก็เป็นได้นะส่งผลให้มันรู้สึกเบื่อเซ็งนะคะหรือว่ามันต้องฝืนใจทำภาระหน้าที่นะทั้งที่บางครั้งก็มีปัญหาในเชิงเรื่องของความสัมพันธ์รอบตัวนะคะอย่างไรก็ตามสิ่งนี้จะดีขึ้นนะในช่วงหลังวันที่ 16 นะคะเนื่องจากดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายไปเล็งภพเรือนการงานก่อเกิดเป็นคู่มิตรนะคะจะเป็นช่วงที่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมเกิดขึ้นกับชาวสิงห์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องศัตรูอุปสรรคนะคะก็จะมีลักษณะมีเหตุนะให้จะต้อง อยู่ห่างไกลก็ได้ หรือว่ามีลักษณะการปรับเปลี่ยนต่างๆที่เป็นไปในเชิงบวกกับชาวสิงห์ชีวิตในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนของชาวสิงห์นะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะกับเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์เขาเป็นคู่ส่งเสริมกันดังนั้นมันก็อาจจะเป็นเชิงมีผลดีบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวสิงห์ทางตรงทางอ้อมนะคะ นอกจากนี้บางอย่างก็จบลงนะแล้วก็มีบางสิ่งเริ่มใหม่ แล้วก็มีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยสำหรับชาวสิงห์ การติดต่อในเชิงงานการนะคะ เกี่ยวข้องกับตึกรามอาคารบ้านช่องสถานที่นะก็กลับมาโดดเด่นขึ้นด้วยนะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนื่องจากเขาไปเล็งกับดาวพฤหัสนะคะก็เกิดเป็นเรื่องเงินก้อนนะคะหรือว่าจะหยิบจับเรื่องสินทรัพย์ขนาดใหญ่ช่วงนี้ก็มีแนวโน้มเป็นได้เนื่องจากดาวพระเกตไปกระตุ้นนะคะ จึงมีเรื่องของโปรเจกต์โครงการไอเดียใหม่ๆไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนเงินเยอะก็ได้นะคะหรือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อย่างที่บอกหลายสิ่งเหนื่อยขึ้นนะต้องพัฒนาตัวเองมากรวมไปถึงอะไรที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันช่วงนี้ก็เป็นได้เนื่องจากดาวพระเกตจะอยู่ตรงข้ามกับเรื่องงานนะคะดังนั้นชีวิตในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะก็ปะปนไปด้วยเรื่องความรีบร้อนรีบด่วนอะไรที่เป็นเชิงเตรียมตัวน้อยนะคะหรือว่าหลายสิ่งเข้ามาไม่ตั้งตัวนะโดยเฉพาะความเปลี่ยนแปลงต่างๆก็เป็นได้ทำให้ช่วงนี้นะคะชาวสิงห์ก็จะรับมือได้ดีขึ้นนะหลังดาวอาทิตย์ย้ายก็คือหลังวันที่16นะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะมีดาวที่มีความแปรปรวนผันผวนเกิดขึ้นก็คือดาวพฤหัสและดาวอังคารนะคะดาวพฤหัสก็คือดาวในภพเรือนการงานนะซึ่งมีความเป็นองค์เกณฑ์ของชาวสิงห์อยู่ด้วยนะคะดังนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเรื่องงานการมันก็จะมีลักษณะผันผวนแปรปรวนอย่างสม่ำเสมอนะเรียกว่ามันจะมีลักษณะ คาดเดายากนะกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าหรือหลายสิ่งมันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็มีเข้ามาด้วยรวมไปถึงดาวอังคารนะคะเรื่องความเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีการผันผวนอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะช่วงนี้เรื่องของการเดินทางก็มักเกี่ยวข้องกับชาวสิงห์นะด้วยมีเหตุภาระจำเป็นภารกิจนะทำให้เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องเดินทางไปนู่นมานี่นะคะการเดินทางไกลต่างแดนต่างประเทศเป็นได้นะรวมไปถึงนะคะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังชาวสิงห์นะไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนผลักดันนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันอาจจะมีเชิงสิ่งที่ยังไม่ชัดเจนในเชิงความก้าวหน้าบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเป็นเพราะว่าดาวพฤหัสนะคะวกวนอยู่ในภพเรือนกรรมมาร่วมกับดาวมฤตยูนะทำให้การงานช่วงนี้ก็จะ มองยากหน่อยสำหรับอนาคตนะเรียกว่ามีอะไรให้หยิบจับทำก็ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะคะเป็นช่วงที่ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงฟืนไฟนะคะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความเบื่อหน่ายท้อเซ็งหรือว่าเรี่ยวแรงไม่ค่อยเสถียรได้เนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวเรี่ยวแรงกำลังความขยันขันแข็ง บางครั้งรู้สึกอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะอยากปลีกวิเวกมีมุมส่วนตัวนะคะแต่ชีวิตต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องคนอื่นๆและการเข้าสังคมนะก็ทำให้ช่วงนี้บางอย่างก็จะฝืนใจนะคะหรือว่าตรงกันข้ามกับความรู้สึกหรือว่าไม่เป็นตัวของตัวเองในเชิงเข้าสังคมนะคะเป็นช่วงที่ต้องอดทนกันไปกับหลายสิ่งก่อนนะเนื่องจากเดี๋ยวดาวประจำตัวนะคะก็จะย้ายวันที่16นะแล้วก็ต่อเนื่องด้วยการเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะดังนั้นการจัดการความรู้สึก การแก้ไขปัญหาความรู้สึกของตัวตนนะรวมทั้งเรื่องสุขภาพใจของชาวสิงห์ก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวสิงห์นะคะ ขอให้ได้หยิบจับรับเงินก้อนมีโชคดีกันทุกท่าน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ